พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 8 เรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นการบอกเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้บอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นชั่วโมงได้ คำนวณหาระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นชั่วโมงได้ รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 181 จากภาพนะคะ เด็กๆดูนะคะ เป็นกิจกรรมอ่านหนังสือ เราจะมาหาระยะเวลาที่นิทิศอ่านหนังสือกันว่า นิทิศอ่านหนังสือมีระยะเวลาเท่าใด โจทย์กำหนดระยะเวลาที่นิทิศอ่านหนังสือจากเวลา 19:30 น.จนถึงเวลา 21:30 น.ให้เด็กๆนะคะ มาหาระยะเวลาที่นิทิศอ่านหนังสือกันนะคะ เข็มสั้นใช้บอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวใช้บอกเวลาเป็นนาที ดังนั้นนะคะ นิทิศอ่านหนังสือตั้งแต่เวลา 19:30 น.เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 7 เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ 7 นับไปนะคะ 8 9 ดังนั้นนะคะ นิทิศใช้ระยะเวลาในการอ่านหนังสือจากเวลา 19:30 น.ไปจนถึงเวลา 21:30 น.ใช้ระยะเวลาการอ่านหนังสือทั้งหมด 2 ชั่วโมง จากภาพนะคะ มาหาระยะเวลาที่นิดเดินทางไปโรงเรียนกันนะคะ นิดเดินทางจากบ้านเวลา 7 นาฬิกาไปถึงโรงเรียนเวลา 8 นาฬิกา เด็กๆมาหาระยะเวลาที่นิดเดินทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนกันนะคะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที จาก 7 นาฬิกานะคะ ให้เด็กๆเริ่มนับจากตัวเลข 7 นะคะ ไปถึง 8 ดังนั้น นิดเดินทางจากบ้านเวลา 7 นาฬิกาไปถึงโรงเรียนเวลา 8 นาฬิกา นิดใช้ระยะเวลาเดินทางไปโรงเรียน 1 ชั่วโมง เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 183 นะคะ ทำกิจกรรมฝึกทักษะ เด็กๆเขียนคำตอบท้ายข้อในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 3 ไปจนถึงตัวเลข 8 จะเป็นระยะเวลากี่นาที เด็กๆเริ่มนับจากตัวเลข 3 เลยนะคะ 5 10 15 20 25 ดังนั้นจะเป็นเวลา 25 นาที จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 5 ไปจนถึงตัวเลข 12 จะเป็นระยะเวลากี่นาที เรามาเริ่มกันนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 35 ดังนั้นเป็นระยะเวลา 35 นาที จากภาพนะคะ ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลข 8 ไปจนถึงตัวเลข 4 จะเป็นระยะเวลากี่นาที มาเริ่มนับกันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 35 40 เป็นเวลา 40 นาที มาสรุปสาระสำคัญกันเลยนะคะ การบอกเวลาเป็นชั่วโมง เป็นการบอกช่วงเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เข็มสั้นเดินไป 1 ช่องใหญ่ใช้เวลา 1 ชั่วโมง เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหน้า 183 ข้อ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ